เรียบร้อยครับผม เส้นที่ 3 เดี๋ยวปักไว้ข้างฝั่งนี่นะครับ ด่าง 3 เส้นนะครับ มันก็สิติดปลาน้อย โอ้ เรียงกันอยู่ครับ งามเลยครับพุ้นนะ โอ้ ขาวเลยครับ จุ่มเดียวเลยครับ ใส่สวยๆ ปลาน้อยครับ ปลาน้อย มาครับพี่น้อง ตอนนี้สิพาลงซีครับ ใส่ด่างว่าซั่น คือบ่เนาะ เด็ดขาดหรอก ไปเอา ซี ลงซี ทางลงคือ แต่บ่รอดแท้ สิไปทางไหนก่อนท่าน บ่ พายเข้าป่าเนาะ บัดนี้เนาะ ครับผม ไปทาง ลงไปทางใต้ไปแล้วเนาะ ครับผม ฮอดหมายแล้ว เอาสิลงหม่องนี้ก่อนละครับ ใส่ด่างจักเส้นนี่ 3 เส้นครับผม ใส่โดนปานใดจั่งมายามบัดนี้ โอ้ มื้อเช้าแล้วครับผม จั่งสิได้มายาม โอ้ อยู่พุ้นก็บ่อนนี่ครับ กลางซีอยู่ ปลาบ่อนตามๆ อยู่ครับ ไปแล้วครับผม สังเกตขานะครับ บ่ต้องใส่ไม้พายครับผม ใส่ขา ขยับเรือออกก่อนครับ มันเข้าฝั่งพุ้นก่อน โอเคครับผม เอาละครับ เส้นแรก
ออกจากหลัก
ออกแล้วครับ เส้นแรกกันเรียบร้อยแล้วครับผม เสียบหลักไว้ครับผม มัดไว้ฝั่งหนึ่ง ครับ เส้นต่อไปก็จะเริ่มจากฝั่งทางพุ้นนะครับ ใส่ข้ามมาหาฝั่งทางเก่านี่แหละครับผม มาถึงแล้วครับ ฝั่งตรงข้าม ลงดางเส้นที่สองเลยครับ เส้นนี้จักเส้นครับ ดางเส้นนี้
สามเส้น
สามเส้นส่ำกันกับเมื่อกี้บ่
แม่น
โอเคครับ อันนี้เส้นนี้ก็สามเส้นด้วยกันครับ เส้นแรกนี่ใส่นำข้างฝั่งครับ เส้นที่สองนี่ใส่ข้ามเลยครับบัดนี้ ที่แรกอยู่ข้างๆ บัดนี้ใส่ข้ามครับผม ไปครับ ใส่ข้ามได้บัดนี้
ออกบ้านไปอยู่แล้ว
ปักหลักก่อนครับ ไปครับ เสร็จแล้วครับ เส้นที่สอง เส้นที่สามก็สิลงไปทางใต้พุ้นเนาะ
พุ้น ทางใต้
ใต้ใด
พุ้น
ข้ามมันเพิ่นไปอีกเด้อ แสง
ไป
ครับ ลงเส้นที่ 3 ครับ อันนี้ใส่มันเหลือบ่ครับ ครับ อันที่มันเหลือก็เฮาสิใส่ไปนำฝั่งอีกครับ แสดงว่าเส้นนี้ยาวครับ ข้ามซีมาแล้วก็ยังได้ไปต่ออีก นำข้างอีกครับ ครับ เรียบร้อยครับผม เส้นที่ 3 เดี๋ยวปักไว้ข้างฝั่งนี่แหละครับ ไป เส้นสุดท้ายครับผม เอาครับพี่น้อง ฮอดแล้ว เส้นสุดท้าย กำลังสิปักหลักครับผม แล้วนี่ก็สิพุ้นละครับ มื้ออื่นเช้านะครับ จั่งสิมาลุ้นผลกัน ยามจักโมงก็พ่อ
ตี 5 กว่า
โอ้ ตี 5 กว่าพุ้นละครับ มาลุ้นกันครับ ดางสี่เส้น ผลสิเป็นจั่งใดเนาะ มาลุ้นกันครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ใส่ดางไปสี่เส้นครับ จั่งมาลุ้นผลกันเนาะมื้ออื่น ว่าผลสิเป็นแนวทางใด บรรยากาศดีครับ ยามแลง ครับ ซีเฮา ครับ บรรยากาศแลงๆ ครับผม 6 โมงกว่า ฮ้อนขนาดครับมื้อนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ ฮ้อน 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 ไปแล้วพ่อ ลุ่มน้ำชีครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งมาลุ้นกันนะครับ มื้ออื่น มาลุ้นผลกัน ประมาณตี 5 ครึ่งครับ เดี๋ยวพบพ้อกันครับ นะครับพี่น้อง ยามดางครับผม นี่ก็ลงเม็ดอยู่เด้ครับ พอไปปล่อยนี่แหละ ครับ ฮอดแล้ว
หนึ่งตัว
โอ้ ใส่สวยๆ เลยครับ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย โอ้ ฝนก็ยังรินอยู่ครับ
โอ้ ปลากดบาด
ได้ฮอดปลากดครับผม โอ้ ตัวงามเลยครับพุ่นน่ะ
ปลากด ปลากด
ใส่สวยเลยครับผม ปลากด ดึงแฮงมาเลยครับ เดี๋ยวดางขาดครับผม
ขาดบ่ว่ามันสิตกน้ำ โอ้ อีกแล้วครับ
โอ้ หมานว่าเช้านี้ไหมครับพุ่น ได้อีกแล้ว
ปลาเล่นไฟ
ปลาเล่นไฟว่าซั่นครับ
งามสวย แซ่บตัวนี้
สวยครับ
อีกแล้วครับ
โอ้ อีกแล้วครับ ต่อกันเลยบัดนี้
โอ้ ตัวนี้ตาย
ปลายังนั่น
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยครับ โอ้ ตัวนี้ตายว่าซั่น
นี่ดิ เป็นคุ
โอ้ อีกแล้วครับ โอ้ เรียงกันเลยครับผม
เรียงกันไปเลย
อยู่ใกล้ๆ ฝั่งกับเขาดีครับ ติดต่อกันเลยครับ
เบิดแล้ว
หมดแล้วครับผม เส้นแรก โอ้ ส่งคืออยู่ครับ เส้นแรก ได้เป็น 10 กว่าตัวอยู่ครับ ครับ ไปต่อ เส้นต่อไปครับผม เอาครับ ปล่อยแล้วครับผม โอ้
ปลาเล่นไฟ
ปลาเล่นไฟ เส้นนี้ติดห่างๆ ครับ ค่อยหลายท่อเส้นแรก
แล้ว สอง
โอ้ มีอยู่ครับ เอา บาดนี้เรียงกันเลย สองตัว
โอ้ย ฝนคนละทาง สาม สี่
โอ้ ว่าแม่นสิบ่ถืกกะเรียงกันอยู่ครับพุ้นน่ะ
โอ้
หมาน หมาน หมาน
ปลาจอกน้อย
ปลาจอกว่าซั่นครับ ปลาจอกน้อย
น้อย อ้าว เจออีกแล้ว
โอ้ มันคือจั่งมันสิติดอยู่ใกล้ๆ ฝั่งนี่แหละครับ อยู่กลางๆ บ่ค่อยติดครับ
โอ้ย ตัวนั้นตาย
กลางซีบ่ค่อยติดครับ มาติดช่วงใกล้ๆ สิฮอดฝั่งนี่ครับ โอ้ ฟ้าฮ้องครับ หึมๆ อยู่ โอ้ เรียงเลยครับพุ้นน่ะ สองตัวรวดครับผม อยู่นำกัน
ปลาตะเพียนน้อย
ปลาตะเพียนครับตัวนี้ อันนี้ด่างสี่เส้นมาครับ
ด่างสี่เส้น
ตาน้อยลงเนาะ
เน่าบ่ โอ้ โอ้ย ปลาพี่ไอ้
อิหยังล่ะ
ปลาบู
ปลาบูครับ ปลาบู <laughs> ปลาบูกะติดครับผม ครับ เสร็จแล้วครับ เส้นที่สอง ผ่านไป
เส้นที่สามที่สี่นี่กลัวเว้ย
ครับ เส้นที่สาม เส้นที่สี่นี่สิเก็บเลยครับผม สิบ่ได้ใส่ถิ่มไว้ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เอาครับ มาครับ เส้นที่สาม โอ้ ยกขึ้นก็มีเลยครับปลา เส้นนี้สิเก็บเลยนะครับ เส้นนี้
สามเส้น
ขนาดด่างสามเส้นนะครับ มันก็สิติดปลาน้อย โอ้ เลี้ยงกันอยู่เหมือนครับ งามๆ เลยครับพุ้นนะ โอ้ ขาวเลยครับ
ติดอยู่หม่องเดียวนี่
จุ่มเดียวเลยครับ ใส่สวยๆ ปลาน้อยครับ ปลาน้อย ขาวจากผากครับผม โอ้ คักครับบัดนี้ หมานเลยครับ เส้นนี้ หมานปลาน้อยครับผม
โอ้ ปลาแยง
ปลากระแยงก็มี นี่ครับ ใส่ใกล้ๆ ครับ ต้นไม้ที่มันล้มอยู่ในน้ำนี่นะครับ โอ้ เส้นนี้นี่เต็มเลยครับผม
โอ้
โอ้ ขาวจากผากครับผม
เอา ขาว
โอ้ หมานครับ ขาวเต็มด่างเลยครับผม โอ้ ปลาน้อยครับผม เต็มเลยครับ
ปลาบักแปบ โอ้ ขาวจานพัน
โอ้ ครับผม ติดเต็มเลยครับ ใกล้ฝั่งแฮง ขาดติดหลาย
ปลาขะแยงอีกแล้ว ปลาขะแยงสองตัว
โอ้ ปลาขะแยงสองตัว ปลา
สามตัวใช่ไหม
ปลาขะแยงครับ หรือปลา ปลากระแยงครับ ปลากระแยง หรือปลาขะแยง โอ้ เส้นที่สามนี่ ติดเต็มด่างเลยครับ ขาวจากผาก ศูนย์รวมปลาเลยครับเส้นนี้
ปลากับของ ได้เบิดทุกปลา เอาถ่ายเอา
โอ้ พุ่นน่ะ ยกโชว์เนี่ยพ่อ <laughs> ยกขึ้นบ่ล่ะ ครับ ยกโชว์เบิ่ง โอ้ ขาวเลยครับ ไป สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด โอเคครับผม เอาครับผม กู้เส้นสุดท้ายครับ ฝนก็แฮงขึ้น แฮงขึ้นครับตอนนี้ ข้างๆ สิได้บ่น้อครับ ข้างฝั่ง โอ้ พอถือครับ คุณนะครับ โอ้ ขาวอยู่ครับ ข้างๆ ฝั่งก็ได้ ยังพอมีโตอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ส่ำกับเส้นที่มันใส่ข้ามซีเนาะครับ ใส่ข้ามนี่ปลาสิติดหลายกว่า เอาครับผม เส้นสุดท้าย กำลังสิเก็บเสร็จ ฝนก็แฮงขึ้นแฮงขึ้นครับตอนนี้ เปียกหมดแล้ว บ่เท่าใดครับเส้นนี้ บ่ได้ส่ำกับเส้นที่สามครับ เส้นที่สามนี่ได้หลายอีหลี แต่ว่าก็ยังพอมีโตอยู่ครับเส้นนี้ เดี๋ยวจั่งใดจั่งไปสรุปผลงานกันเด้อครับผม รอติดตามชมครับว่าสิได้หลายปานใด ฝนก็ตกครับ ปอแปะ ปอแปะ ปอแปะอยู่ เปียกหมดแล้วนี่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เส้น อันนี้เส้นใดนี่
เส้นที่สี่
เส้นที่สี่ครับ ว่ามันบ่ได้ก็ได้อยู่เด้ครับ ใส่เส้นที่สาม
ที่สามมันอยู่ใต้หมดแล้ว อืด ขึ้นเถียงนายังเอา
ครับ ขึ้นไปเบิ่งกันเทิงๆ หมดแล้วครับ ไปครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้มายามดาง สุดยอดครับ ฝนตกเปียกหมด แต่ก็ยังหมานอยู่ครับ ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม ครับ จั่งใดพ้อกันอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ ครับ เส้นมันถืกได้หลายครับ เห็นเลยครับ ยอดครับผม หลายเติบครับ มันตัวเดียวเนี่ย สุดยอดครับผม